ย้อนไปสู่ สิบหก ปี สู่ก้าวแรก ก้าวแรกจากความคิดเล็กๆของรายการวิทยุของวัยรุ่นแห่งยุค Hot Wave ก้าวแรกที่อยากเห็นวัยรุ่นมาทำความฝันให้เป็นจริงเกี่ยวกับดนตรี ก้าวแรกกับกิจกรรมที่เต็มไปด้วยความรักมิตรภาพและความฝันในวัยเรียน ก้าวแรกของการประกวดดนตรีระดับมัธยมที่ไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อน และก้าวแรกของหลายความฝันที่ก้าวสู่ความสำเร็จ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับน้องตูนนักร้องนำซะหน่อยนะครับ
และดีใจที่เพื่อนๆมาช่วยเชียร์กันมากมายครับ
ก้าวแรกสู่ Rockstar ระดับประเทศ Body Slam
ชีวิตมันต้องเดิน มือที่มีความเชื่อมือที่มีความฝันมาพรุ่งนี้ต้องดีกว่านี้ใช่ไหมคนไทย
ห้ามอยู่เฉยดีวะกับเด้
ก้าวแรกสู่อีกหนึ่งวงร็อกที่กลายเป็นตำนาน Clash ก้าวแรกสู่นักร้องนักดนตรีชั้นนำในวงการและอีกหลายๆก้าวแรกที่ก้าวเปลี่ยนชีวิต Hot เก้าหนึ่งห้า Present Hot Music Award ครั้งที่ สิบหก ก้าวแรกสู่วงการดนตรีก้าวนี้ชีวิตเปลี่ยน ก้าวสู่ปีที่ สิบหก กับการประกวดดนตรีระดับมัธยมที่ยิ่งใหญ่และยาวนานที่สุดที่กำลังพร้อมเปลี่ยนชีวิตให้กับก้าวแรกของพวกเขาทั้ง สิบ วง